สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการเข้าร่วมกิจกรรม New Gen Virtual Job Fair 2023 นะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆไปลงทะเบียนตามลิงก์ที่เห็นจากประชาสัมพันธ์นี้ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน กดยืนยันการลงทะเบียน เพื่อนๆจะเห็นลิงก์สำหรับเข้างานค่ะ อย่าลืม bookmark หรือ save ลิงก์ไว้สำหรับเข้างานในวันที่ 4 เมษายน และ 11 พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆล็อกอินด้วยอีเมลของเรา ยืนยันตัวตนในการกรอกรหัส 6 หลัก ก็จะสามารถเข้าสู่งาน New Gen Virtual Job Fair 2023 ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าร่วมกิจกรรมแบบออนไลน์ ผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนก็ได้ แนะนำให้เข้าด้วย Google Chrome หรือแอปพลิเคชัน Zepp ดาวน์โหลดง่ายๆ แค่พิมพ์ ZEP ก็เจอแล้วค่ะ เริ่มต้นตั้งชื่ออวตารของเรานะคะ โดยการกดไปที่มุมบนขวาที่รูปอวตาร กดไปที่รูปดินสอ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ คู่มือเข้างานจะอยู่ที่ป้าย How to แตะที่ปุ่ม Trigger ก็คือปุ่มสีม่วงที่มุมขวาล่างเพื่อเปิดดูได้ค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ อย่าลืมแวะจุดเช็คอินก่อนนะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ไปหางานที่ใช่บริษัทที่ชอบกันได้เลย เพื่อนๆสามารถเปิดไมค์ เปิดกล้อง เดินสอบถามพูดคุย หาตำแหน่งงานที่สนใจได้ สนใจบริษัทไหน ก็ส่ง CV ตรงจุด drop CV ได้เลย นอกจากหางานแล้ว ภายในงานยังมีมินิเกมสนุกๆ และยังได้ร่วมพูดคุยกับพี่ๆ HR จากบริษัทชั้นนำมากมายที่โซน Life Park Virtual Job Fair แบบนี้อยู่ที่ไหนก็เข้าร่วมได้ 4 เมษายน และ 11 พฤษภาคมนี้ New Gen Virtual Job Fair 2023 มาเจอกันเยอะๆนะคะ